สยาม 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 ไป ใช่ด้วย
ได้ถ้าเกิดเหลือประมาณสักต่ำกว่า10 นาทีเอาเข้าเลเวลแล้วแล้วเดี๋ยว
พี่โดนพี่โดนพี่โดน สยาม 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 ไป
กลุ่มใหญ่ไหมกลุ่มใหญ่ไหมพี่ตั๊ดใหญ่
อ้าวมึงอะตายไอ้เหี้ย
เดโก้
เดี๋ยวครับลุง
ตายบ่อยนิดนึง
ไหม
ลุงเต็มที่
ไหมจ๊ะ
ฮะแท็กแก๊งเหรอเอาแท็กแก๊งเหรอ
เค้กไม่
ฮะ
เค้ก
พี่ตั๊ดนอนไหมนอนไหม
นอนเข็กแข็งอะไรวะเข็ก
เข่งเข่งไงเข่งเข่งอ่ะลุง
เข่งเข่งเหรอแล้วไปสักอะไรเยอะแยะแฟนเราสักใช่ไหมเนี่ย สักตามแฟนรู้แล้ว เดี๋ยวเข้าวอลก่อนอันดับแรกเดี๋ยวลืมอ้าวเข้าไม่ได้เหรอตอนนี้ เข้าวอลไงอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะ กดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย คุณอ้อมอ้อมขอบคุณกำจังไรนะฮะอยากให้จังไรกันเยอะๆจริงๆไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ ไอเซน
ได้
ว่าไง
นี่กลายเป็นไอเปอร์หลานรักแล้ว
สวัสดีครับพี่
เปเปอร์ ลูกมันไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีลูกแล้วตอนนี้เพราะว่าลูกไปมีแฟนหมดละ
ใครหมายถึงใคร
หายไปหมดทุกคนตอนนี้จบละ
พูดกับพ่อ
เออ
เสียงเลยเหรอ
เออ
แหม
เดี๋ยวนี้คือตั้งแต่ไป เลี้ยงรวมตำรวจมาเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะตรงเนี้ยเออเหมือนไปอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเดสตรงนั้นอ่ะไม่มีอะไรหรอกเดสอย่ารู้เลย
เออ
เลยดีกว่า
คือแดน
ไม่มีข้าวเลยหรอ
เปเปอร์นั่นไอ้เส้นลูกที่แบบเหมือนเหลื่อมๆแล้วจะขาดอยู่แล้วเส้นตรงนั้นอ่ะเส้นลูกเส้นพ่อจะขาดละ พอตอนนี้จะหมดละตอนนี้เริ่มกลายเป็นอยู่ตัวคนเดียวละ
เดสอย่าเพิ่งขาดเดี๋ยวหนูพาหลานมาเจอนี่ไง
ก็
พี่ตานี่ผมสามารถดุตีได้เลยใช่ปะ
ตีได้เลยดุได้เลยตีฝากพี่ฝากด้วยเอาดีกว่าพี่ฝาก
โอ้เมื่อกี้ยังแทงอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ดุหนูไม่มีคนตี
พี่เหมือนกัน
อัคคีฝากเปเปอร์ไปด้วยได้ไหมไหวไหมตัวแต่ตัวนี้เขาค่อนข้างเยอะนะโอ้ย
ลุง ขอตั้งหน่อย
พี่อัคคีนะ
ต้องถ่ายติดอะไรขนาดนั้น
เออ
อะไรอ่ะ แล้วทำไมอ่ะ
จริงเลย
เราเป็นลูกไหมเราเป็นลูกไหม
อะไรนะ
เออแล้วเป็นลูกไหมเป็นลูกไอ้เส้นไหมเออ
แล้วเป็นลูกเหรอ
อย่าเอาเลยเปเปอร์เพราะว่ามันไม่ค่อยได้เข้าเอาตรงนี้ดีกว่าถ้าอยากเป็น family ดีๆก็แบบไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอไม่ต้องหรอกเปเปอร์อยู่เฉยๆลูกเอ้ยหลาน อุ้ย ค่าก๋วยเตี๋ยวไก่ ขอบคุณ พี่ตุ๊ก โอ้
สอนว่าไงโอ้อาคี ดูดิ
ไม่มีทำไมเรียกอาคีเฉย
เออทำไมไม่เรียกพี่อัคคีอ่ะ
ลุงฝากช่วยหนูด้วย
เออนี่เอาลูกเอาตัวนี้ก็กอดไอ้ตัวนี้ก็อยากมีครอบครัวเหลือเกินเนี่ยไอ้เปเปอร์เนี่ย
เราไม่มี
ทั้งที่มันมีเยอะมากอยู่แล้วตรงเนี้ยกระพวนอยู่อ่ะไม่ไอ้ตัวผู้ชายที่ตามมันอยู่อ่ะ
ใช่หรอ
เออ
มา
ใครอ่ะใครอ่ะใครคือผู้ชาย
นี่เขาคือตัวฮอต เส้นแต่ว่าไอ้เปเปอร์ไปคุยกับเส้นดีเพราะไอ้เส้นคือตอนนี้เป็นบังคือเขาตัวเขาเรียกว่าจีบเยอะไอ้ตัวนี้มีคนจีบเยอะ แล้วก็ไปคุยกันเองไม่ต้องมาหานะแค่นั้นไปอยู่อาคีก็ได้เออ
มามี
ไปหาอาคีแหละ
โอ้ฮะมามีแล้วเหรอ
มามีแล้ว
อย่างเงี้ย
แต่ถ้าเป็นลูกนี่ไม่มีอะไรเลี้ยงดูนะแบบเลี้ยงดูตัวเองนะ
ไม่มีอะไรให้มามีเหมือนกัน
ไม่มีอะไรให้ใครทั้งนั้นนะตรงเนี้ยให้ตัวเองกันทั้งหมดเถอะ
และอยู่20,000ในบัญชี
หายแล้วขอบคุณครับ เปเปอร์ฝากลวงคีด้วยนะไปตรงนั้น
ไม่แดนอาคิแดนรู้จักคนนี้ไหม
ใครอ่ะ
รู้จักโกมุไหม
โกมุเนี่ยเหรอ
แดนอ่ะ
อ้าวไม่โกมุลุงอ่ะ ทำไมอ่ะ
จังหวะลงเตียงพอดีมันสวนกันเตียงสองสวนกันนะคะมันเลย
โกมุทำไมอ่ะ อะไรปะงง เพิ่งได้วอไปแล้วเวทไม่หาแฟนหน่อยเหรอไม่หาแฟนหน่อยเหรอเวท เคยเห็นเขาเต้นหรือยังเวทนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนเว้ย ไม่ เพื่อนครับเพื่อน
อันแน่ ให้พูดเอาพูดหน่อยพูดนิดนึงอาคีพูดนิดนึง
อาคี
พูดนิดนึงว่าไง
ไม่มีอะไรพี่
โอเค
พี่ผมจำไม่รถไหมพี่ตีได้เลย
ไม่มีตีได้ฆ่าได้ไม่มีรถ
พี่เอา
ตรงเนี้ย ไปหน้าเมืองแล้วรถคนตามตรงนี้หน่อย ที่เหลือไป เอาคนไปเฝ้าตรงโรงพยาบาล
พี่ตัดพี่เขาตายไปแล้ว
อะไรไอ้วิทย์นะอะไรไอ้วิทย์นะ อะไรไอ้วิทย์นะ
ใจเย็นแต่เขามาเจอ
พี่ตายไป
ตายตกที่สองไว้แล้วอะ
โอเค อ๋อโอเคคือ
ตกที่สองไว้แล้วมันทำร้ายพี่
อ๋อมึงไม่บอกดีๆว่าแบบเดี๋ยวขึ้นรถไม่ได้พี่ ไม่ได้ยินเมื่อกี้หรือผมพูดเร็วไป
วิปเปอร์นะ นะ
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วว่า
พี่พารถได้ปะพี่พารถได้ปะ
ไม่มีตังค์
ถือว่าเขาตามมึงใช่ไหม
ไม่พูดแล้วเดี๋ยวโดน พี่ตุ๊กเปิดให้อีกทีสำหรับพี่ตุ๊กนะพี่ตุ๊กเนี่ยคือ
ต้องกันเองคงคิดว่าเพื่อนมันอะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม ขอบคุณพี่ตุ๊กทุกคนขอบคุณพี่ตุ๊กให้ผมด้วยนะวันนี้พี่ตุ๊กแบบ
แล้วอยู่แล้ว
ขอบคุณพี่ตุ๊กนะครับชุ่มชื่นหัวใจเหลือเกินเนี่ยที่ผมเตรียมไว้หลายทีแล้ว
เอาพี่ตัดฟุตบอลเชี่ยเปิดได้ข้าว
อ้าว
รถไปค่ะรถค่ะ
พี่กินข้าว ไม่มีตังค์เรื่องของเรื่องอ่ะ
ผมมีไหม
เฮ้ย7K ตั้งแต่ไอ้ มันจะทำคะแนนอะไรเปล่าวะ มันจะทำคะแนนอะไรลูกสาวเปล่าวะ อุ้ยตีอะไรไหมเนี่ยตีอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยเบลขึ้นรถเบล
ตีได้ไหมเนี่ย หืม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  หืม
ข้าวเลยพี่ตักข้าวก่อนพี่ตักข้าวก่อน
ข้าวคันไหนดีวะ